สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับ สำหรับวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำ สำหรับ สายตกปลาช่อน สายตีเหยื่อปลอมนะครับ เพราะบางครั้งเราออกหมายนี่เราใช้มอเตอร์ไซค์ เพราะ เข้าง่าย ตามหมายต่างๆวันนี้ก็จะมาแนะนำครับ ซึ่ง สามารถ ทำได้ง่าย ไม่ต้องเจาะอะไรมาก อุปกรณ์ก็มีน้อยชิ้นครับ ก็มีแกลลอน อาจจะเป็นแกลลอนน้ำ ก็ขนาดก็แล้วแต่นะนะต้องการเลยนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ ก็โดยมากก็จะประมาณ ใช้ขนาด ยี่สิบ ลิตร ก็มีหลายๆรูปทรงครับ สำหรับแกลลอนที่ใช้ในวันนี้ครับก็เป็นทรงสี่เหลี่ยม สีดำครับ นานาบางท่านก็คงจะเห็น ถังใส่ปลากัน ใน รูปแบบของถังสีฟ้าบ้าง เป็นลักษณะทรง สี่เหลี่ยม ตามนี้ครับอุปกรณ์ แล้วก็จะมีกระปุก กระปุก แล้วก็ทำการตัดครับ ตัดลงมาประมาณสัก หนึ่งนิ้ว แล้วตรงรอยนี้จะมีขอบอยู่นะครับ ข้างบนจะเป็นเกลียว ฝาปิดครับ ปิดง่ายๆก็หมุนเลย แค่นี้ครับไม่ต้องเจาะล็อกอะไร คัตเตอร์ กาวตาช้าง ครับสำหรับแกลลอนครับ เลือกใช้ลักษณะทรงแบน วิธีการทำครับสำหรับแกลลอนใบนี้ได้ทำการเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ขนาดพอดีกับ ขอบตัวนี้ เราจะนำใส่ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ก็จะออกมารูปแบบนี้นะครับ ในบริเวณด้านบนนะครับ เจาะรูระบายอากาศไว้ครับ ก็แล้วแต่นะนะ สะดวกนะครับ เจาะรูระบายอากาศไว้ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ สำคัญตรงที่ว่าตอนที่เรา มาร์ค ทำวงกลมให้มัน พอดีขอบนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง สำหรับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เจาะให้พอดีครับ ตรงจุดนี้ครับ ก็ใช้ตะปูเกลียวครับ ขันเข้าไปเลย ด้านในนะครับเพื่อป้องกันความแหลมของตะปู ก็หาเศษสายไฟครับ หมุนหมุนเข้าด้านในครับ ก็ป้องกัน ความแหลมคม เวลาปลาดิ้น ง่ายๆครับ แกลลอนนี้ก็เป็นขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ช่วงนี้ก็รอให้กาวแห้งครับ แต่ถ้านานะท่านไหนไม่มีกาวตาช้าง แต่มีปืนยิงกาวนะครับก็ใช้ปืนยิงกาวยิง รอบๆก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ค่อนข้างจะทนทานอยู่นะนะบางท่านก็อาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีสว่านไม่มีอะไรเจาะ สำหรับรู พวกนี้ก็ใช้ตะปูลนไฟครับเจาะได้เลย กาวแห้งก็จะแน่นครับ ใส่ท้ายรถ ไม่ต้องล็อกอะไรครับหมุนฝาเข้าอย่างเดียว ครับก็เป็นอะไรที่ง่ายๆครับ สำหรับหน้าที่ มีอุปกรณ์ไม่มากมาย มีเพียงคัตเตอร์ ตัดครับ ให้พอดีขอบ เจาะรูถ้าไม่มีสว่านก็ตะปูลนไฟครับเจาะ ตะปูลนไฟแล้วก็เจาะเข้าไป ใช้เกลียวปล่อยครับ ที่มีเหลือใช้ตามบ้าน ขันเข้าไปครับสำหรับไว้ล็อกสาย เวลาเราใส่ท้ายรถแล้วก็ ใช้ล็อก กับสายยืด เวลาเราไปออกหมายครับ เราก็จะใช้สายรัดแบบนี้ ตะปูตรงนี้ก็มีหน้าที่สำหรับไม่ให้สาย ลื่น ออกจาก ตัวแกลลอนเวลาเราล็อกกับท้ายเบาะ เดี๋ยวยังไงก็ลองดู ตอนที่เราล็อกกับท้ายเบาะนะครับ เวลาเรา วางลงกับ ท้ายเบาะ เมื่อได้ปลาเราก็ ใส่ปลาลงไปครับสะดวกครับไม่ต้องล็อกอะไรครับ ฝาปิดลงไป หมุนเกลียว แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดินทางต่อไปย้ายหมายใหม่ได้ สบายสบายครับ ได้ปลามาก็เปิด เปิดง่ายปิดง่าย เพียงแค่นี้ อุปกรณ์น้อยชิ้นครับ ถังใส่ปลา กับน้องๆมือใหม่ ก็นำไปเป็นแนวทางปรับประยุกต์ใช้กันดูนะครับ อุปกรณ์น้อยชิ้นมาก สรุปอีกครั้งครับ ในการทำถังใส่ปลาชุดนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี แกลลอนขนาด ยี่สิบ ลิตร หรือนานาท่านไหนต้องการใหญ่กว่านี้ก็แกลลอน สี่สิบ ลิตร จะเป็นทรง บางอย่างนี้หรือว่าเป็นทรง คล้ายๆสี่เหลี่ยมก็ได้ แกลลอนน้ำ กระปุกชนิดฝาเกลียว สกรู หรือว่าเกลียวปล่อย คัตเตอร์ กาวร้อน ใช้เพียงห้าอย่างครับ เดี๋ยวลองไปใส่ท้ายรถกันดูครับ ก็นำสายใส่เข้าไป ตรงนี้ก่อนครับ แค่นี้ครับ สุดยอด ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นแนวทางให้น้องๆได้ไปลองทำดูนะครับแบบง่ายๆ ไม่ต้องเจาะอะไรมาก สำหรับ ถังใส่ปลา ออกหมาย ตามริมทางตามหนองน้ำ สายคลองต่างๆ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่าน ช่วงนี้ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ครับออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติ ในคลิปต่อๆไปด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด ง่ายๆ ใช้ได้นาน